ช่วงไม่กี่ปีมาเนี้ยหลายคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นี้มันโอ้โห พัฒนาไปแบบก้าวกระโดดสุดๆเลย จากที่เคยเป็นเรื่องที่ดูไกลตัวมากๆนะครับ ตอนนี้มันทำได้ทุกอย่างเลย สร้างภาพก็ได้วาดรูปก็ได้ เขียนบทความหรือแม้กระทั่งคุยโต้ตอบกับเราได้แบบโคตรจะเนียนเลย แล้วอะไรแหละที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ AI มันเก่งขึ้นพรวดพราดได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน
เชื่อไหมว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์สำคัญแค่ครั้งเดียวเอง ในปี 2012 การแข่งขันที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มของพวกนักวิจัยเท่านั้น แต่ใครจะไปคิดละว่า มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบมาถึงพวกเราทุกคนในทุกวันนี้
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลย หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็น Big Bang ของวงการ AI ยุคใหม่นี่แหละ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะ ไม่นานมานี้เอง ปี 2022 เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นปีของ generative AI ของจริงเลย เราได้เห็นการเปิดตัวของเครื่องมือที่แบบโคตรจะทรงพลัง ออกมาแบบรัวๆ เลยตั้งแต่ Midjourney ที่สร้างภาพได้แบบน่าทึ่งมากๆ ตามมาติดๆด้วย Stable Diffusion และที่ดังเป็นพลุแตกเลยก็คือ ChatGPT ที่มีคนแห่เข้าไปลองใช้ถึง 1 ล้านคน ในเวลาแค่ 5 วันเท่านั้นเอง
แต่ที่มันน่าคิดก็คือ ไอ้แนวคิดหลักๆ ที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีพวกเนี้ยอย่างเรื่องโครงข่ายประสาทเทียม หรือ neural network เนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันมีมาเป็น 10 10 ปีแล้ว เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อะไรที่มันเพิ่งจะมาลงตัวตอนนี้
คำตอบมันอยู่ที่นี่เลย การแข่งขัน ImageNet ปี 2012 ซึ่งเป็นเวทีประกวดว่า AI ใครจะแยกแยะรูปภาพได้เก่งที่สุด ในปีนั้นน่ะมีทีมที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าโครงข่ายประสาทเทียมเชิงลึกชื่อ AlexNet และผลก็คือมันสร้างปรากฏการณ์เลยไม่ใช่แค่ชนะนะ แต่คือชนะแบบทิ้งห่างคู่แข่งทั้งหมดแบบไม่เห็นฝุ่นเลย นี่แหละคือวินาทีที่ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า เฮ้ย แนวทางนี้มันมีศักยภาพมหาศาลจริง ๆ และมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุค Deep Learning ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้
เอาละงั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่าไอ้พิมพ์เขียวของเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย หัวใจสำคัญที่ทำให้มันสำเร็จขนาดเนี้ย มันทำงานยังไงกันแน่
พูดง่ายๆนะ Neural Network ก็คือระบบคอมพิวเตอร์ที่พยายามจะเลียนแบบการทำงานของสมองคนเรานี่แหละ หน้าที่ของมันก็คือ เรียนรู้ที่จะจดจำรูปแบบต่างๆ เช่น การดูรูปแล้วบอกให้ได้ว่า นี่รูปหมาหรือรูปแมว โดยการส่งข้อมูลผ่านชั้นของเซลล์ประสาทจำลองที่มันเชื่อมโยงกันเป็นร่างแห
โครงสร้างหลักๆ ของมันก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะ ส่วนแรกคือ Input Layer เป็นเหมือนประตูทางเข้าสำหรับรับข้อมูลเข้ามา ส่วนที่ 2 คือ Hidden Layers อันนี้แหละคือส่วนที่เป็นสมองของจริงเลย ใช้คิดวิเคราะห์ประมวลผล แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ Output Layer ที่จะให้คำตอบสุดท้ายออกมา ซึ่งการเรียนรู้ของมันเนี่ยก็คือการค่อยๆ ปรับจูนค่าตัวเลขที่เรียกว่า weights กับ biases ไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันตอบคำถามได้แม่นยำขึ้น
กระบวนการทำงานของมันก็พอจะเห็นภาพได้ไม่ยากนะ ขั้นแรกเลย ข้อมูลจะถูกป้อนเข้าไปที่ชั้นแรกสุด จากนั้นในแต่ละจุดเชื่อมต่อเนี่ยข้อมูลก็จะถูกเอาไปคิดกับค่า weight เพื่อให้น้ำหนักความสำคัญ แล้วก็จะมีตัวที่เรียกว่า activation function คอยตัดสินใจว่า เอ้ย ข้อมูลนี้สำคัญพอที่จะส่งต่อไปยังเซลล์ประสาทตัวถัดไปหรือเปล่า สุดท้าย สัญญาณข้อมูลก็จะเดินทางผ่านทุกชั้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้เป็นผลลัพธ์สุดท้ายออกมา พอรู้แบบนี้แล้วก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมว่า อ้าว ถ้าพิมพ์เขียวมันมีมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมเราเพิ่งจะมาสร้างของเจ๋งๆ แบบนี้ได้ล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันมีอุปสรรคใหญ่ๆ ขวางทางอยู่หลายสิบปีเลย หลักๆ เลยนะ มันมีกำแพงอยู่ 3 ด่านใหญ่ ๆ เลย 1 ก็คือมันต้องการข้อมูลจำนวนมหาศาลแบบมหาศาลจริง ๆ เพื่อใช้ในการฝึก 2 คือมันใช้พลังการประมวลผลที่สูงมาก สูงจนเทคโนโลยีในอดีตเนี่ยไม่มีทางรับไหวเลย และ 3 มันมีปัญหาเชิงเทคนิคที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้นักวิจัยไปต่อไม่ได้ เหมือนกับเจอทางตันน่ะ เพื่อให้เห็นภาพว่าไอ้ต้นทุนการคำนวณที่ว่ามันโหดขนาดไหนนะ ลองดูตัวเลขนี้ ในปี 2020 การเทรนโมเดล GPT-3 เนี่ยใช้เงินไป 4.6 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็โอ้โห ราวๆ 170 ล้านบาท แค่นั้นยังไม่พอนะ ตัดภาพมาอีกแค่ไม่กี่ปี ปี 2023 ต้นทุนโดยประมาณของ GPT-4 ก็พุ่งพรวดขึ้นไปอีก เป็น 78 ล้านเหรียญหรือเกือบเกือบ 3,000 ล้านบาท แล้วล่าสุดกับ Gemini Ultra ของ Google ตัวเลขประมาณการก็ทะลุไปอีก 191 ล้านเหรียญ หรือว่ากว่า 7,000 ล้านบาท เห็นไหมว่าทรัพยากรที่ต้องใช้มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมหาศาลจริง ๆ ส่วนปัญหาทางเทคนิคที่แบบว่าคลาสสิกสุดๆ เลยนะ ก็คือปัญหาที่เรียกว่า unstable gradient ลองนึกภาพตามนะว่าการเรียนรู้ของ AI เนี่ย มันเหมือนการที่เราพยายามเดินลงจากภูเขา เพื่อหาจุดที่ต่ำที่สุด แต่ถ้าความชันหรือ gradient มันน้อยเกินไปที่เรียกว่า vanishing มันก็เหมือนเราเดินอยู่บนที่ราบอะมองไปทางไหนก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินไปทางไหนต่อ แต่ถ้าความชันมันมากเกินไปหรือ exploding ก็เหมือนเราก้าวพลาดแล้วกลิ้งตกเขาไปเลยอะควบคุมอะไรไม่ได้ ปัญหาทั้งสองอย่างนี้แหละที่ทำให้การเทรนโมเดลใหญ่ ๆ ในสมัยก่อน มันเป็นไปได้ยากมาก และแล้วก็ถึงเวลาที่มนุษย์เราหาทางทลายกำแพงพวกนี้ลงได้ ซึ่งมันก็คือการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของ Deep Learning ออกมา จุดเปลี่ยนที่สำคัญสุดๆ เลยนะ มาจากเรื่องฮาร์ดแวร์นี่แหละ คือปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ CPU ใช่ไหมซึ่งมันก็เหมือนเชฟเก่งๆ คนเดียวนะทำอาหารได้ทีละอย่าง แต่การคำนวณของ Neural Network เนี่ย มันต้องการการทำงานพร้อมๆ กันเป็นพันๆ อย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ GPU หรือการ์ดจอที่เขาออกแบบมาสำหรับเล่นเกมนี่แหละทำได้ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลย มันเหมือนเรามีกองทัพเชฟเป็นร้อยเป็นพันคนมาช่วยกันทำงานพร้อม ๆ กัน มันเลยทำให้การเทรนโมเดลเร็วขึ้นแบบมหาศาล นอกจากเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วนะ มันก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านอัลกอริทึมที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาแบบตรงจุดเลย อย่างเช่น เขาก็คิดวิธีที่ฉลาดขึ้นในการตั้งค่า weight เริ่มต้น เพื่อไม่ให้สัญญาณมันอ่อนหรือแรงเกินไปตั้งแต่แรก หรือมีเทคนิคอย่าง batch normalization ที่คอยปรับสมดุลให้การเรียนรู้มันนิ่งตลอดเวลา แล้วก็มีพวกเครื่องมืออย่าง Optimizer ขั้นสูง ที่ช่วยให้โมเดลมันหาคำตอบที่ถูกต้องได้เร็วขึ้นและดีขึ้นนั่นเอง มีเทคนิคหนึ่งที่ผมว่าฉลาดมาก ๆ เลยนะ เรียกว่า drop out ไอเดียมันง่ายมากเลย ก็คือระหว่างที่กำลังสอน AI เนี่ย เราจะแกล้งๆสุ่มปิดเซลล์ประสาทบางตัวไปชั่วคราว เพื่อบังคับให้โครงข่ายมันไม่พึ่งพาเซลล์ประสาทตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป มันคล้ายๆกับการฝึกทีมกีฬาโดยให้ผู้เล่นตัวเก่งบางคนได้พักบ้างเนี่ยเพื่อให้คนอื่นๆในทีมได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันให้ดีขึ้น ซึ่งวิธีนี้มันช่วยแก้ปัญหาที่ AI ชอบท่องจำข้อมูล หรือที่เรียกว่า overfitting ได้ดีมากๆเลย
พออุปสรรคทุกอย่างมันถูกทำลายไปหมดแล้วอ่ะ Deep Learning ก็เลยพาเรามาสู่ยุคใหม่ของ AI แต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ ๆ เหมือนกัน
ปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ในยุคที่ generative AI และโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่เข้าใจได้ทั้งข้อความทั้งรูปภาพกำลังบูมสุดๆเลย แล้วอนาคตล่ะ เขามองกันว่ามันจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า agentic AI คือไม่ใช่แค่สร้างคอนเทนต์นะ แต่สามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลย แต่ความท้าทายเรื่องต้นทุนกับพลังงานมหาศาลที่ต้องใช้ ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องหาทางแก้กันต่อไป
เพื่อให้เห็นภาพว่า Deep Learning มันเปลี่ยนโลกได้ขนาดไหนนะ ลองฟังคำพูดนี้ดู นี่เป็นคำพูดที่เขากล่าวถึง AlphaFold2 ซึ่งเป็น AI ที่สามารถทำนายโครงสร้างโปรตีนได้แม่นยำมากๆ มันคือการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนวงการวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาลเลย และนี่เป็นแค่หนึ่งในตัวอย่างเล็กๆ ของสิ่งที่เทคโนโลยีนี้ทำได้เท่านั้นเอง
แต่ความก้าวหน้ามันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะ ดูข้อมูลนี้สิ การเทรน AI ใหญ่ ๆ แค่ตัวเดียวเนี่ย สามารถปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้มากถึง 600,000 กว่าปอนด์เลยนะ ซึ่งถ้าจะให้เทียบ มันก็เท่าๆกับการปล่อยคาร์บอนตลอดอายุการใช้งานของรถยนต์ถึง 5 คันเลยทีเดียว
โห
และนี่แหละคือคำถามสำคัญที่เราต้องกลับมาคิดกันในขณะที่ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด รอยเท้าคาร์บอน หรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของมัน ก็ใหญ่ขึ้นตามเป็นเงาไปด้วยคำถามก็คือ ราคาของความก้าวหน้าครั้งนี้ มันคุ้มค่ากับต้นทุนที่เราและโลกใบนี้ต้องจ่ายจริง ๆ หรือเปล่า ก็น่าคิดเหมือนกันนะ